ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเครื่องมืออีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ตอนนี้ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจจากเกษตรกรนะครับมีการพูดถึงกันอย่างแพร่หลายนะครับก็คือในเรื่องของตัว Power Harrow นะครับหรือจอบหมุนแนวดิ่งนะครับโดยเครื่องมือชิ้นนี้นะครับ จะทำหน้าที่ในการพรวนดินให้เกิดการจากก้อนใหญ่ๆนะครับให้เกิดเป็นก้อนเล็กลงนะครับโดยหลักการของเขาเนี่ยนะครับจะเห็นเป็นเขี้ยวที่อยู่ด้านล่าง นะครับเขี้ยวตัวนี้นะครับจะกวนนะครับหมุนจากซ้ายไปขวานะครับจะแตกต่างจากโรตารี่ตรงที่โรตารี่เนี่ยนะครับจะหมุนจากขึ้นบนลงล่างเป็นวงกลมนะครับแต่ตัวของ Power Harrow เนี่ยจะหมุนจากซ้ายไปขวานะครับโดยเครื่องมือตัวนี้เนี่ยนะครับทางศรีกำแพงแสนนำเข้ามานะครับจากทางประเทศอิตาลีนะครับยี่ห้อเฟนเดน ทางนี้นะครับยี่ห้อเฟนเดน นะครับรุ่น Eternum นะครับโดยในรุ่น Eternum ตัวนี้เนี่ยจะหมายถึงเป็นรุ่นแข็งพิเศษนะครับรุ่นทนทานพิเศษนะครับหรือถ้าเกิดเรียกกันตามภาษาที่เราจะได้ยินก็คือในรุ่นของรุ่นฝาเรียบนะครับในรุ่นฝาเรียบเที่ยงนี้คืออะไรครับในรุ่นฝาเรียบก็คือจะสังเกตดูว่าตรงฝาเนี่ยนะครับจะเรียบไปเลยนะครับจะไม่มีดุม นะครับโดยจุดเด่นของรุ่นฝาเรียบนี้คืออะไรครับโดยจุดเด่นของรุ่นฝาเรียบเนี่ยก็คือจะเป็นจุดเด่นในเรื่องของลูกปืนครับโดยลูกปืนของรุ่นฝาเรียบเนี่ยจะมีความทนทานนะครับแล้วก็จะไม่ต้องอัดจระบีนะครับไม่ต้องเติมน้ำมันตลอดการใช้งานที่ท่านทำงานเลยนะครับจะมาเติมจระบีอีกทีนึง เวลาแค่บำรุงรักษานะครับก็คือเปิดฝามานะครับในเรื่องของการบำรุงรักษาเท่านั้นแต่ว่าในตลอดการใช้งานเนี่ยจะไม่ต้องไปทำกิจกรรมอะไรกับเขาเลยจุดเด่นของ Power Harrow ชุดนี้นะครับก็คือหน้ากว้างขนาด 2.50 เมตรครับ โดยความกว้างขนาดนี้เนี่ยสามารถที่จะทำงานได้เต็มขอบยางล้อรถไถเลยไม่ว่าจะใช้กับรถขนาดตั้งแต่ 70 แรงม้าขึ้นไปนะครับจนถึงขนาด 100 กว่าแรงก็สามารถที่จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ หัวเกียร์ครับ หัวเกียร์ของเขานะครับจะเป็นหัวเกียร์ขนาดใหญ่ครับโดยรุ่นฝาเรียบนะครับของตัว Eternum ตัวนี้เนี่ยนะครับหัวเกียร์จะรองรับนะครับรถแทรกเตอร์ได้ถึง 200 แรงม้า นะครับ200 แรงม้าแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นฝาดุมนะครับจะรองรับรถแทรกเตอร์เนี่ยโดยปกติอยู่ที่ประมาณ 80-90 แรงม้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรถแทรกเตอร์ท่านไหนเป็นรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่นะครับก็จะแนะนำให้ใช้เป็น Power Harrow ที่เป็นลักษณะของรุ่นฝาเรียบนะครับเป็นรุ่นฝาเรียบนะครับตัวล้อหลังนะครับเป็นแบบซี่โปร่งนะครับทำหน้าที่ในเรื่องของการคอยเกลี่ยดินหลังจากที่เราตีพรวนดินออกมาแล้วนะครับโดยที่เราสามารถปรับความลึกได้ครับจากรูน็อตที่อยู่ด้านข้างตัวนี้ นะครับจะเห็นเบอร์นะครับเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 จะไล่ไปเขาจะเรียงลำดับความลึกนะครับเราอยากให้ลึกให้ตื้นเราก็สามารถที่จะมาเลือกรูสล็อตของน็อตตัวนี้ในการเสียบไปได้นะครับอีกหนึ่งจุดเด่นครับก็คือในเรื่องของปีกข้างครับโดยปกติแล้วปีกข้างของ Power Harrow เนี่ยนะครับจะยึดตายนะครับหรือจะยึดแข็งแต่ปีกของด้านข้างของชุดนี้เนี่ยที่ทางศรีกำแพงแสนนำเข้ามาเนี่ยจุดเด่นแรกเลยก็คือเป็นรูสไลด์แบบนี้ครับ รูสไลด์ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ขึ้นลงนะครับเวลาไปเจอพื้นที่ที่ไม่เสมอกันนะครับก็จะขึ้นลงโดยที่จะมีปีกป้องข้างหลังคอยเก็บดินนะครับที่หลุดออกมาให้กลับเข้าไปตีใหม่ นะครับอีกอันนึงครับก็คือเป็นปีกแบบยกได้ครับแบบทางด้านนี้ จะเห็นแบบปีกตัวนี้จะยกได้เวลาการทำงานนะครับเขาจะยกขึ้นลงโดยอัตโนมัติเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาดินก้อนใหญ่ๆเข้ามาอัดนะครับมันก็จะกระพือขึ้นกระพือลงได้นะครับยกตัวขึ้นยกตัวลงได้นะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าดินก้อนใหญ่ๆเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดฝาด้านข้างฉีกขาดนะครับชุดใบมีดเป็นขนาดแข็งนะครับเป็นชุดราวนะครับใบมีดนะครับจำนวนทั้งหมด10 พวงนะครับโดย1ชุดใบ ชุดเฟืองเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด2ใบมีดนะครับเพราะจะเปลี่ยนทั้งหมดก็อยู่ประมาณ20ใบมีดนะครับเป็นซ้าย10ขวา10นะครับ ชุดหัวเกียร์ขนาดใหญ่จะต่อพ่วงกับยอยนะครับโดยชุดยอยที่เราติดตั้งมาให้นะครับจะเป็นชุดยอยแบบ cam clutch ครับ ยอยหลักๆนะครับจะมีเป็นยอยธรรมดานะครับแล้วที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือเป็นชุดยอย slip clutch แต่ตัวนี้เราจะให้เป็นยอยแบบ cam clutch ครับโดยยอย cam clutch จะเป็นไงครับก็คือว่าเวลาเจออุปสรรคต่างๆมันจะฟรีเองนะครับ โดยอัตโนมัติ แล้วพอถึงเวลาท่านต้องการที่จะทำงานใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากเจออุปสรรคแล้วท่านแค่หยุด PTO นะครับแล้วยกเครื่องมือขึ้นมันจะจับตัวทำงานได้ทันทีเลยไม่ต้องไปตั้งสปริงเหมือน slip clutch นะครับเพราะฉะนั้นยอยตัวนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นยอยที่ชั้นนำอันดับโลกในปัจจุบันนี้เลยนะครับอันดับต้นๆของโลกนะครับบวกกับชุดด้านท้ายครับตัวนี้ที่เป็นเกลียวตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นชุดป้องหลังครับ สามารถปรับตั้งได้นะครับ โดยชุดป้องหลังตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในเรื่องของการที่จะเป็นตัวป้องไม่ให้ดินที่เรารู้สึกว่าก้อนใหญ่เกินไปเนี่ยนะครับหลุดออกมาด้านหลังได้ ให้กลับไปตีใหม่ เพราะฉะนั้นโดยดินเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะย่อยได้ละเอียดนะครับ ความลึกในการตีนะครับสูงสุดอยู่ที่ 25 เซนถึง 30 เซนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะพามาดูหัวเกียร์นะครับที่บอกว่าเป็นหัวเกียร์ฝาเรียบจะเป็นยังไงนะครับ เราผ่าออกมาให้ดูกันเลยนะครับสำหรับเครื่องมือตัวนี้สำหรับตัว Power Harrow ตัวนี้ครับ อันนี้จะเห็นสังเกตนะครับเป็นลักษณะของรุ่นฝาเรียบ นะครับชุดลูกปืนนะครับจะแข็งแรงทนทานนะครับเป็นลูกปืน taper นะครับจะไม่มีตัวอัดจระบีนะครับเพราะข้างในนี้จะใช้เป็นระบบของจระบีเหลวนะครับ รับประกันนะครับชุดเฟืองตัวนี้ 10 ปีเต็มนะครับสำหรับเครื่องมือของทางศรีกำแพงแสนที่นำเข้ามานะครับยี่ห้อเฟนเดนจากประเทศอิตาลีนะครับท่านไหนสนใจนะครับสามารถสอบถามได้นะครับหรือว่าทิ้งข้อความไว้ได้เดี๋ยวจะมีทางเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปขอบคุณมากนะครับ